ท่านผู้มีเกียรติถ้ามีอารมณ์ร่วมก็ออกเอ็กซ์ไซส์ด้วยก็ได้นะครับ
คืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภาหน้าใจหายคนรักคลายและไม่มาให้ชื่น ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ ที่เพลอกายเป้ายืงไร้คนเกี่ยวก้อยแสนสาวสุดปืนทนเป้ายืงกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายซึมรักริงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้นดึกโทเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ
เชิญคุณนายร่วมสนุกก็ได้นะครับท่านผู้มีเกียรติ้นะครับ
โอ นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับที่น้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายซึมรักริงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้นดึกโทเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ
นางสาวล้วนนะครับอายุรวมกันเกือบ สามพัน ปีนะครับ อ่าตอนนี้ท่านประภาสีก็ให้เกียรติร่วมสนุกด้วยนะครับโอ้สุดยอดนะครับอ้าวเพลงที่สองนะครับไพรพิสดาร คณะนี้แหละครับที่จะไปทำลาบยโสต่อไปนะครับ <laughs> พอถึงเวลาสี่ห้าโมงเย็นนะครับทิ้งงานบ้านนะครับมาสู่สนามหน้าเทศบาลออกกำลังกายลูกเดียวนะครับสาว สองพัน ปีนะครับ เออ เป็นไงครับสวยงามไหมครับเออแค่สองบทเพลงเท่านั้นนะครับโอ้ปีหน้านะครับอาจจะห้าบทเพลงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับกิจกรรมออกกำลังกายทุกวัน สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้เชิญทุกท่านออกมาเต้นนะครับ อ้าวสวัสดีค่ะนะครับสุดยอดขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs>
ค่ะนั่นก็คือการแสดง
สุดยอดนะครับ
จากชมรม